ครับที่บ้านป้านะครับเนาะ นี่เป็นทางเข้าบ้านป้า <laughs> นี่นะครับ กูใหญ่ลาวกำลังให้อาหารปลานะครับเนาะ ให้อาหารปลายามเช้าทุกเช้าของลาวครับผมนะครับ ช่วงบรรยากาศยามเช้าก็สิอากาศสดชื่นแน่นะครับ ตามริมคลองนะครับเนาะ ตามริมคลองระบายน้ำนะครับเนาะ นะครับ เห็นฝูงงัวมาแต่เช้าเลยมื้อนี้นะ <laughs> ฝูงงัวมาแต่เช้าเลยนะครับผม นี่นะครับ กับบรรยากาศอยู่เวียงจันทน์เนี่ยนะครับ ในนครหลวงเวียงจันทน์เลยนะครับ นี่นะฮะ นี่ก็เป็นบรรยากาศน้ำค้างยังค้างใบหญ้าอยู่เลยนะฮะ อากาศสดชื่นครับยามมื้อเช้านะครับเนาะ ต้นบักทัน โอ้ บักทันต้นนี้เอามาเฮ็ดน้ำต้มกินนะครับ เอาไปตากแห้งแล้วมาต้มใส่น้ำใส่ไอ้กระเจี๊ยบนะครับ กินแซ่บๆ นะครับ ลดคอเลสเตอรอลในเลือดนะครับ ลดไขมันในเลือดได้นะครับเนาะ นะครับ กับบรรยากาศต้นบักทันนี่นะครับ ผมมาอยู่นี่ 5-6 มื้อ 5-6 คืนแล้วครับ ก็รู้สึกว่า โอ้ ต้นบักทันต้นนี้กินแซ่บครับ กินโดยธรรมชาติเลย กินสดๆ เลยก็แซ่บนะครับ แล้วก็กูใหญ่ลาวก็เอาไปนะครับ ตากแห้ง แล้วเอามาต้มให้กิน โอ้ แซ่บครับ ใส่น้ำตาลน้อยเดียวนะครับ บ่ต้องใส่หลายนะครับนะ ให้มันมีรสชาติเปรี้ยวๆ หวานนะครับ ใส่เค็มไปหน่อยนึงนะครับ นี่งัวครับ งัวในเมืองหลวงเขายังเลี้ยงงัวอยู่นะครับ เป็นบรรยากาศธรรมชาติที่น่าอยู่ครับ สำหรับเมืองเวียงจันทน์แห่งนี้นะครับนะ ที่ผมเบิ่งนะครับ มีความ <coughs> น่าอยู่ มีความเป็นกันเอง มีความเป็นชาวบ้านชาวบ้านอยู่นะครับ แต่ว่าถนนหนทางก็เสียดายอย่างเดียว ถนนหนทางมันแคบไปหน่อยนึงนะครับ คันถนนหนทางกว้างกว่านี้นะ เมืองเวียงจันทน์จะน่าอยู่มากๆ นะครับ นะครับ ผมก็ได้ไปเลาะมานะครับ 3-4 มื้อที่ผ่านมานะครับ ป้านะครับ ป้าคำลาวก็พาไปนะครับ พาไปเลาะเมืองนั่นเมืองนี่นะครับ วัดนั่นวัดนี่นะครับ ไปมาเฮ็ดบุญนะครับ นะครับ ส่วนตัวเมืองเวียงจันทน์เองน่าอยู่ครับ เป็นธรรมชาติ มีต้นไม้หลากหลายครับผม บ้านเฮือนบ้านซานหลังใหญ่หลังโตเยอะแยะมากมายเลยนะครับ นะครับ นี่ครับ บรรยากาศริมคลองอยากให้เห็นนะครับ ตรงนี้นะครับ มีอ้อยดำนำครับ เพิ่นปลูกอ้อยดำไว้นะครับเนาะ ปลูกอ้อยดำนะครับ ปลูกต้นอะโวคาโด บักนงบักนาวครับ ปลูกเบิดนะครับ อันนี้ต้นบักเดื่อนะครับ เอาไปกินกับลาบได้นะครับ สำหรับต้นนี้นะครับเนาะ ข่าตะไคร้ <coughs> นะครับ ลาวก็ปลูกครับ ต้นตอกต้นเตยนะครับ ลาวปลูกไว้นะครับ ได้กินนะครับ นี่บรรยากาศบ้านลาวยามเช้านะครับ นะครับ กับบรรยากาศเนี่ย อินทผลัมลาวก็ปลูกไว้นะฮะ แต่ว่าลาวว่ามันเป็นต้นผู้ครับ มันเลยบ่ติดนะครับ บรรยากาศนะครับ เห็นบ่ครับ ต้นอะโวคาโดปลูกไว้ ก็ได้กินแล้วครับ อีกจักหน่อยก็สิได้กินละนะครับ ต้นยังบ่ใหญ่ปานใดดอกนะครับเนาะ กับบรรยากาศข้างใน ภายในบ้านนะครับเนาะ นี่นะครับ อ่างปงอ่างปลานะครับ บรรยากาศธรรมชาติยามเช้า ป้าเพิ่นเลี้ยงไว้นะครับเนาะ แล้วก็เพิ่นก็ปลูกให้เป็นธรรมชาติไว้นะครับ ต้นไผ่ต้นหยังเพิ่นก็ปลูกไว้งามครับ บรรยากาศยามนะครับ นี่นะครับ กับบรรยากาศจังซี่นะครับ นะครับ เนี่ยบรรยากาศนี่ครับ เพิ่นปลูกดอกไม้ไว้นะครับ ผู้ใดบ่เคยเห็นโสมเกาหลีครับ นี่ของแท้เลยครับ โสมเกาหลีนะครับ โสมเกาหลีนะครับเนาะ อันนี้ นี่นะครับ มันจะมีดอกจังซี่นะครับ แล้วก็จะมีเม็ดนะครับ เม็ดมันนี่ออกสี ตอนนี้ยังดิบอยู่นะครับ แต่อีกจักหน่อยหนึ่งครับ อีกจักหน่อยหนึ่งมันจะสุก แล้วมันจะเป็นสีดำ เฮาเอามากินนะครับ มันจะมีออกรสชาติหวานๆ ขมๆ หน่อยหนึ่ง แล้วก็คายลงไปใส่ดินนะครับ คราวเดียวมันก็เกิดนะครับ เกิดง่ายนะครับเนาะ สำหรับโสมเกาหลีนะครับเนาะ ผมก็หางแต่เคยเห็นนี่แหละ แต่เกิดได้ใหญ่มานะครับ <laughs> อันนี้เศรษฐีเรือนนอก เศรษฐีเรือนในนะครับ นี่ เราปลูกไว้ครับ บรรยากาศรอบบ้านเราเป็นตาอยู่ครับผม เราหดน้ำทุกเช้าทุกแลงนะครับ บรรยากาศมันก็เป็นตาอยู่ชุ่มชื่นนะครับผม นะครับ นี่ครับ บรรยากาศนะครับ เพิ่นปลูก นะครับ เนี่ยนะครับ ต้นนะครับ เขาเอิ้นต้นหยัง ดอกผักแป้นนะครับ ดอกผักแป้นหรือดอกกุ้ยช่ายนะครับ ประเทศไทยเอิ้นกุ้ยช่าย อยู่นี่เอิ้นผักแป้นนะครับเนาะ แต่ผมเองผมก็เอิ้นผักแป้นนั่นแหละครับ <laughs> นะครับ อันนี้ต้นเตยนะครับ โอเคครับผม บรรยากาศยามเช้าที่เวียงจันทน์นะครับ ที่นครหลวงเวียงจันทน์นะ อยู่บ้านป้าอ่อนนะครับ มื้อนี้ครับ ก็ขออำลาพาจากไปก่อน ฝาก FC กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อครับเด้อ ช่องลินนา สินค้าถูกและดีนะครับ ฝากนะครับ ติดตามกันตลอดไปครับ สำหรับ FC สวัสดีครับ สบายดี